สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เราก็จะได้ ลองเอา RC ไปขึ้นเขาดูนะฮะเพราะว่า ถ้าเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นปกติเราจะไป ออกทริปนะ แต่เรายังไม่รู้เลยถ้าสมมุติเราไปแบบ ขึ้นเขาอย่างเงี้ย มันแล้วแบบว่าซ้อนสองหรือไม่ก็บรรทุกพวกเต็นท์ใหญ่พวก เครื่องของใช้ที่เราจะไปปิกนิกกันเนี่ย มันจะอืดไหมแต่ในความคิดผมแม่งอืดแน่ๆสำหรับ RC นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะแต่วันนี้ผมจะพาคนซ้อนไปด้วย เอาละครับเราก็ทำการ หาคนมาซ้อนนะฮะเพื่อให้มันแบบว่าอารมณ์ความรู้สึกเหมือนเราบรรทุกเต็นท์ใหญ่ๆสิ่งของนะฮะหรือไม่อาจจะเป็นเครื่องดื่ม ก็คงน้ำหนักไม่เกิน50กิโลที่จะซ้อนเราครับน้ำหนักผมนะครับ75นะครับ75กว่าแล้วมั้งตอนนี้ คือเราก็ต้องแบบ ทดลองดูก่อนเนาะเผื่อวันจริงไปนี่ไม่ได้เตรียมตัวหรือไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยมันจะแบบ ไม่รู้จะยังไง เดี๋ยวเราจะข้ามถนนก่อน เราลองเขาแบบชิวๆเลยธรรมดาธรรมดา เดี๋ยวเราลองไปกันเลยนะฮะ เขาที่จะไปนะมันก็เป็นเขาแบบ ก็ถือว่าสูงนะ สูงอยู่แต่ว่าไม่ใช่ระยะยาวอ่ะคือขึ้นเขาแล้วมันก็ลงเขาขึ้นเขาลงเขาอะไรประมาณเนี้ย ก็มัน ไปที่ อื่นมันอาจจะเป็นเขาลากยาวก็ได้เนาะแต่นี่มันเป็นแบบว่าขึ้นสูงเลยทีเดียว มันก็น่าจะทดสอบได้ว่า มันจะไหวไหมอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าทริปธรรมดาเราก็อยากเอารถแบบธรรมดาไปเนาะมันสนุกดี เดี๋ยวเราตัดเข้ามาตรงที่แบบว่าเริ่มเข้าถิ่นของเขาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเรื่อยๆก่อน อารมณ์แบบธรรมชาตินะฮะ และช่องของเราเราก็อยากจะทำแบบว่าแนวธรรมชาติอะขับรถ เอาเต็นท์เอาอะไรไปเอาพวกกระทะกระป๋อง พวกวัตถุดิบในการทำอาหารแล้วเข้าไปพักแรมในป่านี่ก็อยากทำนะ แต่มันก็ยังแบบว่าข้ามจังหวัดยังไม่ได้อะ เราจะเข้าป่าแบบที่เป็นป่าที่เขาให้เข้านะไม่ใช่อยู่ดีๆเข้าแบบแบกิวอย่างเงี้ยไม่เอาแล้วอันนั้นอะ ผมไม่ได้ว่าผมจะเจองูแล้วผมจะจับงูมากินอะมันไม่ใช่อันนั้นอะ ผมก็กลัวเหมือนกัน เราก็เลยรอแบบว่าป่าที่เขาให้เข้าแล้วมันเปิดดีกว่าไอ้นั่นมันอาจจะมีคนคอยดูแลบ้าง เผื่อมีอะไรก็ให้ความช่วยเหลือเราได้บ้างอะไรประมาณเนี้ย ไม่ได้ดิบเถื่อนขนาดนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นวิวสวยๆนะฮะ มันก็เป็นกึ่งเขาเนี่ยแหละ แต่มันก็ยังไม่ใช่ป่าน่ะ ป่าที่เราอยากจะเข้าไปเนาะ ส่วนมากแถวนี้มันจะเป็นที่ส่วนบุคคลทั้งนั้นนะเข้าไปเขาก็จะยิงเอา เราก็ยังไปเรื่อยๆกันก่อนจนกว่าเราจะไปถึงเขานะฮะ พูดถึงช่องเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะสั่งท่อสูตรของ RC มานะฮะ ตอนนี้ช่องเราก็ยังเป็น RC เป็นแบบว่าเป็นหลักอยู่ เราจะมาทำคลิปนะครับสำหรับท่อเดิมแล้วก็สำหรับท่อสูตรตีตรงรุ่นของ RC นะฮะว่า มันจะ เพิ่มกำลังไหมหรือว่ามันจะขับดีกว่าเดิมไหม ถ้าเอามาลองแล้วมันไม่แตกต่างนะ มันก็คงได้แค่ว่าสวยอะเนาะ แต่ท่อสูตรอย่างที่รู้เนาะ มันก็แพงอะถ้าสั่งทำมันก็ 2-3 พันไปตีถูกสูตรเลย อะไรประมาณเนี้ย ก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูนี่ก็คอมเมนต์ได้นะว่าอยากดูรถอะไรอ่ะ มันก็มีรถให้เลือกอยู่นะสำหรับช่องผมอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูเอา อันนี้นะครับเราก็กำลังจะเข้าสู่ไอ้ตรงทางขึ้นเขาแล้ว มันก็จะบอกได้ว่าแบบ บอกได้เลยว่าแบบ RC เราเนี่ยมัน พอที่จะขึ้นเขาได้ไหม แต่ผมว่าแม่งเหนื่อยชัวร์ อ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวลองดู อย่าคิดว่า2จังหวะต้นจัดแล้วเวลาแบกของมันจะเหมือน4จังหวะนะ ยังไงผมก็ให้รถ4จังหวะมันวิ่งดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่า2จังหวะมันขับสนุก ก็รู้ๆกันอยู่ เนี่ยเราเริ่มขึ้นเขาแล้วนะ โห มันเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย โอ้ <laughs> โอ้มันก็เหนื่อยอยู่นะ มันไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย แค่เขาเนี่ย แต่ว่าเขานี่มันก็ถือว่ามันเป็นทางแบบว่า ขึ้นสูงนะเนี่ยเพื่อนดู มันขึ้นแบบ เขาจริงๆอ่ะ อันเนี้ย โอ้มันก็ ถ้าตอนนี้บรรทุกมาก็น่าจะประมาณ รวมน้ำหนักผมด้วยก็น่าจะ200กิโลได้นะ ว่าผมก็หนัก200กว่ากิโลเลยไม่รวมน้ำหนักตัวรถนะ เทิร์นเกียร์กันแบบสะบั้นหันแหลกเลยทีนี้ มันก็ขึ้นได้อะแต่ว่าถ้าแบบว่าคุณเป็นสายแบบว่าใจร้อนอย่างเงี้ยมันก็รถมันไม่ทันคุณหรอก มันก็ทำให้แบบว่าเราเคร่งเครียดจนหงุดหงิดอะเค้นแม่งยังไม่ขึ้นเลย เออ นี่แหละเราจะขึ้นสุดเขาแล้ว เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย แต่โดยรวมมันก็ขึ้นได้นะครับ ถ้าเรื่อยๆอ่ะแบบว่าขับชิวๆเราไปเที่ยวชิวๆไม่ได้ไปแบบว่า ขับสนุกกันอะไรแบบเอาเป็นเอาตายอะเนาะ เหมาะสำหรับแบบว่าคนออกทริปแบบ สไตล์ใจเย็นอะ <laughs> แบบเนี้ย โอ้โห ปาดเหงื่อเลย ขึ้นเขาแต่ละที หมดยังเนี่ยเขาเนี่ย อันนี้มันก็ยังถือเป็นเนินอยู่นะครับเนี่ยแต่มันก็ขึ้นเขาเรื่อยๆนะ มันดูเหมือนตรงนะ เหมือนทางตรงธรรมดานะ แต่มันเป็นทางขึ้นเนินนะครับ แล้วแบบแรงรถผมขึ้นมาผมไม่ได้ไหลมาเลยนะ คือแบบเข้าโค้งปุ๊บแม่งขึ้นเขาเลยอย่างเงี้ย เร่งส่งก็ไม่ได้ ครับ เหมือนตอนนี้จะเริ่มลงเขาแล้ว แบบว่า อารมณ์แบบ ต้องใจเย็นน่ะ อะไรประมาณเนี้ย ก็โดยรวมแล้วมันก็ขึ้นได้นะ มันก็ขึ้นได้ แต่ว่ามันก็คงจะแบบว่า ไม่แบบยังไงอะ ไม่ทันใจเราเท่าไหร่อะ แบบว่าขึ้นเรื่อยๆอะ สบายครับ ขึ้นได้อยู่แล้ว ไม่มีแบบต้องลงมาเข็นหรอก มันก็ขึ้นได้อยู่แล้วแหละ เข้าเรื่องกันอีกเรื่องนึงนะฮะ ที่ว่าอยากจะดูรถอะไรเนี่ย ถ้าผมหา มารีวิวให้ได้เนี่ย ผมจะหามารีวิวให้นะครับ อยากดูรถอะไร อยากแบบ ให้รีวิวรถแบบรุ่นไหนที่มาใหม่เนี่ยก็บอกได้นะ ถ้าไม่ได้บอกผมก็ไม่รู้ ผมก็ทำเรื่อยๆ ตามภาษาช่องที่มันเพิ่งเปิดเล็กๆกันแหละ ก็ ช่องเล็กๆนี่ไม่ใช่ว่าไม่ลงทุนนะ มันก็ลงทุนเงินไปเยอะอยู่นะ ทั้งที่ผมก็ไม่ได้เงินเลย เพราะว่าช่องมันเล็กนะครับ เพราะว่าผู้ติดตามอะไรมันยังไม่ถึง มันก็ กดเงินไม่ได้อะ คือแบบมันยังไม่ผ่านกฎ YouTube อะ มันก็ใช้เงินไปเยอะตั้งแต่แรกๆมานี่หลายพันแล้วนะ หลายพันแล้วนะ รวมถ้าซื้อกล้องมาอีก ซื้อ GoPro ซื้ออะไรมานี่ก็หลายหมื่นแล้วนะ ใช่ ใช่หลายหมื่นเลย เวลาเอารถไปทำอะไรทีอย่างเงี้ย การเดินทางก็ต้องใช้น้ำมันนะฮะ แล้วก็ใช้เวลานะครับ เมื่อเราใช้เวลาในการเดินทางท้องเรามันก็หิวนะ <laughs> กิน <laughs> ไม่ได้เกี่ยวเลยเนี่ย บอกไปทั่วเลย ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็วันนี้เราเอารถเรามาลองขึ้นเขาให้ดูแล้วนะครับ ก็ แต่ว่า RC 100 มันก็ขึ้นเขาได้นะ ถ้ายิ่งรถเปล่าๆนี้ผมว่าขึ้นพิ้วเลยแหละ แต่พอดีผมบรรทุกคนมาด้วยแบบว่าให้ทำนองแบบว่าเราขนของมาเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะเอา RC ไปขึ้นเขานะ ไปเที่ยวภาคเหนือนะครับ ไปขึ้นเขาอะไรอะ เขาค้ออะไรประมาณเนี้ย <laughs> เอา RC ไปขึ้น มันก็ได้อะไร ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเราลองเอา RC มาขึ้นเขาให้ดูเนาะมันก็เทียบกันได้อยู่มันก็ขึ้นสูงนะครับ มันอาจจะมองไม่สูงแต่จริงๆมันสูง ก็สำหรับวันนี้ช่อง Let's Go Story ก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ ถ้าอยากดูรถอะไรอยากให้รีวิวรถอะไร อยากให้ขับรถอะไร ผมก็มีที่ขับมันก็มี Ninja 400เนาะมี O เนาะ มันก็ RC เนาะแล้วก็คลิก ก็ ถ้าจะให้ผมไปซื้อมาเพิ่มอีกอ่ะก็ช่วยกัน กดไลค์กด Subscribe ให้ผมผ่านกฎมันจะได้มีเงินให้ผมมาสะสมไปซื้อรถมา ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Let's Go Story สวัสดีนะครับ